งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่าง,งานอื่นๆกล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศสังความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส9ตุลาคมพุทธศักราช2516ให้สิทธิ์ถึงฟังด้วยแรงวังแรงศรัทธาเหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาทีฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมยาคาราชการ ่ได้ทำพาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง ทำคำใจภัคภูมิในเกียรติยศสักสิจะเดิน สุดว่าตนได้ทำอะไรด้วยศักจะที่ฉันปฏิญา และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอ่อหลวง สุดของชีวิตคนหนึ่งคนต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไรด้วยสัจจะที่ฉันปฏิยานให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงด้วยสั 春海。